ยซี้นงัวครับพี่น้องซี้นงามๆครับไปเอาแต่เดึกเลยพี่น้องไปเอาแต่ตี 4พุ่นพี่น้องเอ้ยย้านบ่ได้แนว
น้ำยาข้าวปุ้น คั่วพริกแกงเผ็ด เอามาคั่วให้มันหอมหอม
ตัดเส้นสั้นละวัยรุ่นว่า
ซี้บ่
เออแม่นอยู่
โป้ง ลวกลวก เอ้ยเบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องพู้นน่ะ
จ้ามีฮอดซอยจุ๊
เอ้ยเถียงนาเปิดประทุน <laughs>
สวัสดีครับสวัสดีตอนสีเช้าๆครับพี่น้อง พอดีครับมื้อนี้ครับ หมู่แม่วันศิลป์สิมาเยี่ยมมายามเด้อพี่น้องเอ้ยครับแม่วันศิลป์สิมาเยี่ยมมายามครับพี่น้องมื้อนี้ เป็นครูครับ พอดีเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับพี่น้องไว้ท่าเขาเจ้าเด้อพี่น้องครับชมบรรยากาศตอนสีเช้าครับพี่น้อง อู้เสียงนกเสียง กาฮ้องก๊อกๆแก๊กๆพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตอนสีเช้าครับเสียงนกเขานก จอกนกขอดครับพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้องตอนสีเช้าครับในบ้านเด้อครับพี่น้องอะไปลุ้นกันครับว่าสิมีหยัง สู่พี่สู่น้องกินครับมื้อนี้สู่หมู่แม่วันศิลป์สิมาเยี่ยมมายามครับพี่น้องติดตามผลงาน ต่อไปเด้อพี่น้องครับแนวอยู่แนวกินสิเป็นหยังครับไปเบิ่งกันเด้อครับ
สวัสดีจ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อยจ้ะ
อัน
พี่น้อง
หมู่บ้านใดก็ว่าสิมาหา
โอ้อัน หมู่อันทางบ้าน ใกล้ๆเฮานี่ล่ะพี่น้อง
แม่นบ่
แม่นเป็นหมู่แม่วันศิลป์จ้ะ
อ่ะไกลบ่ไกลครับแม่น้อง ซ้ำไก่บินตกเพิ่นว่า
อันนั้นเนาะ
พี่น้องเอ้ยครับมาเบิ่งเมนูแรกเด้อพี่น้องสิมีหยังเตรียมต้อนรับครับ หมู่แม่วันศิลป์ครับพี่น้องมื้อนี้เบ้ยซี้นงัวครับพี่น้องซี้นงามๆครับ
ซอยจุ
ไปเอาแต่เดึกเลยพี่น้องไปเอาแต่ตี 4พุ่นพี่น้องเอ้ยย้านบ่ได้แนว บ่อันงามๆครับบ่ได้แนว
ย้านบ่ได้
บ่ได้สดแหม
ย้านบ่ได้
แม่นบ่ได้ซี้นงามครับพี่น้อง
แต่ว่าแต่เก่าบ่พลาดเด้เถียงเจน้อยอะ
แม่น เนี่ยพี่น้องเอ้ย
อันบ่พลาดจักเที่ยจ้ะเนื้องามอีหลีน้องกุ๊กโก
พี่น้องเมนูที่สองครับพี่น้องเด็ดขาดบ่ได้ครับสายข้าวปุ้นครับพี่น้องนี่ล่ะไก่
ข้าวปุ้น เด็ดข้าวปุ้น
นี่เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น
เพราะว่าสิเอาอันข้าวปุ้นมานำพะนะก็เลยว่าสิเฮ็ด
โอ้หมู่เสี่ยวข้าวปุ้นมานำ
น้ำยาไก่ แม่นหม
อ๋อจัดไปครับ
ู่เป็นคู่กันเด้พี่น้อง
ปะทั่วโอ้ อันนี้ก็คู่กันแล้วพี่น้องเอ้ยคู่แท้ครับพี่น้อง เมนูเด็ดๆครับพี่น้องสองเมนูครับมีน้ำยาข้าวปุ้นน้ำยาไก่บ้านเฮาครับพร้อมซี้นงัวครับพี่น้องซอยจุจักบาทก็บื้อคักขนาดพี่น้องไปแต่เด็กๆพุ่นพี่น้องเอ้ยอย่าบ่ได้ซี้นงามครับ สู่พี่สู่น้องกินครับพี่น้องอะ
งามอยู่ดอกบ่พลาดดอกตะเก่าอ่ะ
ครับผู้ใดสิมาก็ยินดีต้อนรับสุขุสุคนเด้อพี่น้องแต่ว่าโทร
มาได้มาได้
ไอ้ล่วงหน้าก่อนพี่น้อง
โทร บ่แม่นโทร
เออนั่นละ ฮะแล้วแม่
เอาติดต่อมาได้พี่น้อง
เนี่ยเอาให้แม่มาสินคั่วจักเล็กจักน้อยก่อนพี่น้องเอ้ย พูนอีโต
อันว่าติดต่อมาทางไหนล่ะบ่าวปุ๋ย
ห่วย บ่ยากหรอก
ติดต่อมา เดี๋ยวสิบอกช่องทางการติดต่อแม่ออมสินเด้อ
โอเคครับผม คั่วไก่จักเล็กจักน้อยกันพี่น้อง อ่ะคั่วจักเล็กจักน้อยครับพี่น้องไก่ครับ
ฟัก คั่วแล้ว
ไก่พร้อมงามแล้วพี่น้องดูพลอยพลอยครับพี่น้องน้ำยาไก่บ้านเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ ขาดบ่ได้ครับหมูแมวซินครับพี่น้อง
โอ้ย ด้ามก็จะมาเหย้าไอ้ปุ้ย
ออกไม้มีดิโตครับพี่น้องน้ำ
บ่มันฟักลงสิมันทังมันจังสีมัน
ทางหัวเข่า
บ่โอเค
สิบ่ยื้อไปเอาอยู่พุ่นติพี่น้องเอ้ย
มันทังหัวเข้ากับไข่
ก็มาทางน้องอื่นน่ะ
ก็ย่านอยู่ล่ะแต่ว่าถอย
สะพ่อเพิ่นจับดาบมีดสีใหญ่ๆบ่ว่างแล้วแม่พี่น้องเอ้ย
ว่ามันเป็นทางกึกๆไง
แน่ๆฮะปักไปเรื่อยๆครับ
ไปเอาปังตอดีกว่าพี่น้อง
เดี๋ยว ไปเฮ็ดแนวอื่นถามเอ้าคือบ่เอาหมูดามใหญ่บ่มักติ
เนี่ย บัวมันทาง
โอ้ยเอาพี่น้องครับรอสักครู่รอสักครู่ครับแม่วันศิลป์เห็นว่ากินจะข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาอันนี้ดอกพี่น้องมัน
ถ้าหมู่ถ้าพวกแม่วันศิลป์มาครับพี่น้องเนาะ
ยังด้ามสั่น
สิถามเพิ่นให้ดอกพี่น้องว่าเพิ่นมาแต่ไสมาแต่หม้องใดครับพี่น้องฮะ
เป็นโสดหรือบ่โสดเด้
แม่นสิโสดหรือบ่โสดครับพี่น้อง
เพื่อนสาวเด้อพี่น้อง
ผู้สาวติ
ผู้สาวดิ
สาวคู่ซั่นตะคัน
สาวคู่จ้ะ
เอ้ยพอดีเลยไปซื้อเหล้าขาวมาพี่น้องเอ้ย ฮะ
บ่ได้เด้เจ้าว่ามัก
บ่ เว้าเพิ่นซื่อๆห่านนั่นซื่อๆดอก
สาวคู่บ่ได้เด้
หาแฟนคลับก็เจ้าว่าโอ้ผู้สาวคู่เจ้าก็บ่หาเหล้าขาวบ่ปุ้ยว่าสิว่าซั่นเด้กินเหล้าขาวจีบสาวคู่เพิ่นว่า
โอ้ พูด เดี๋ยวโสดบ่โสดก็จังถ้าถามใหม่บอกว่าผู้สาวคู่น่ะ
แม่น จากให้แลหันลงจากรถแล่นปุ๊
ก็สิสาวตัวบ่ทันได้เฒ่าแหม
เจ้
แม่น37นึงแหม
จักแล้ว หาลงจากรถอั่นลูกแล่นปุ้มบุ้มบุ้มมาซั่นดอกว่า
เอาก็สาวคือเก่า
เจ้
แม่นลูกแล่นก็สาวคือเก่า
เอา สาวบ่สาวครับแต่เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าสิสวยสิงามส่ำใดครับสู้แม่วันศิลป์ได้บ่น้อพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ดอกนายโจกโลกฟ้านี่
เบ้ยคักซั่นดอก
บอกไปสิดอกพี่น้องเอ้ย
เอาละ สิสับมือเจ้าของล่ะไก่น่ะ
เว้านัวหัวม่วนบ่เจ้าของบ่ย่องเจ้าของผู้ใดสิมาย่องเนาะ
แม่น
คั่วก่อนจ้ะพี่น้อง ยาข้าวปุ้นเราคั่วให้มันสุกๆก่อนคั่วใส่ตะไคร้หอมๆก่อนจ้ะ ใส่เครื่องใส่หยังเราก่อน มื้อนี้พริกแกงซื้อมาเด้อจ้ะพริกแกงเผ็ด เอามาคั่วให้มันหอมๆพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้ะหอมแล้วพี่น้องเดี๋ยวเติมน้ำลงไป เดี๋ยวรอให้มันเดือดปรุงจ้าบัดนี้
เอาพี่น้องครับซอยซี้นถาเด้อพี่น้องบื้อซี้นงามครับพี่น้องไอ้แดงจึ้งครึ่งพี่น้องซี้นงัวไทยขี้แก่นบ้านเฮาครับพี่น้องเอ้ย
เป็นตาแซ่บแท้เพิ่น
แขนโจกู้ครับพี่น้องคนน่ะ
เนาะ ว่าบ่
โอ้โหพี่น้องเอ้ยเพื่อ
ว่าอยู่เดะเนาะเอ้า
เส้นมันซื่อดอกดึงออก เส้นซี้นครับพี่น้อง
เส้นมัน
อ่ะซอย
ซอยจุ
ตั้งเดินทางมาปะนะพี่น้อง
แม่น
ตัดเส้นสั่นละวัยรุ่นว่า
สิบ่
เออสั่นละ
เอาตอนน้อยๆเดี๋ยวครูสิอยากอายกิน
ห่วยแม่นบ่ล่ะมาฮอดเฮ็ดตอนน้อยแต่ว่าปุ้ยเขาว่า คือว่า2โลนึงคือว่าเฮ็ดจัก4ตอนโลดสิบ่ว่าซั่นบ่
ตอนน้อยๆบางๆ
ฮะ ซอยจักเล็กจักน้อยครับพี่น้องสิ่งงามๆครับ
น้อยๆบางๆเนาะ
เฮียผู้ใดมาก็มาเด้อพี่น้องครับซอยจุ๊นกันครับมื้อนี้
เอา ช่องทางการติดต่อ
ทางใด
ติดต่อมา
มี
Facebook สาวปุ๋ยจุผัก
ติ
แม่น
<coughs> ว่าติดต่อมาโทรหาไว้ตู้เลยสิว่าเด้อติ
บ่สาวปุ๋ยจุผักผู้ใดสินั่นก็ทักมาก่อน เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง ฟงดวกดวก อ่ะใบผักโขดลงไป ขั้นตอนสุดท้ายซิมแล้วแซ่บแล้วจ้า เอาไม้ยาวเนี่ยล่ะ ต้นหอมจ้ะลงไปพี่น้อง เรียบร้อยจ้าบัดนี้ เฮ้ยหอมห่วยๆพี่น้อง เอ้ยเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ เฮ้ยหอมห่วยๆเรียบร้อย
พี่น้องพาออกมาเล่นทุ่งไปแล้วครับเถียงนาเฮากับท่านได้แล้วครับ
ว่าทันแล้วละมุ่งว่าทันแล้ว
มุ่งได้ข้างเดียวครับพี่น้องเฮ็ดจังได
เอาเพิ่น
นี่พี่น้องเอ้ย
อันเพิ่นอันวางพี่
ฟังได้
เพิ่นอยากเอาบรรยากาศ
โอ้
ทุ่งนา
จัดไปพี่น้อง
บ้านเฮามา
ฮะ
เอาพี่น้อง
ดีครับ มาโอ้ได้หยังเนี่ยมาน้อนี่มาลุงตุงนางซะน้อนี่
แนวมาฝากมาต้อนอยู่
บ่โอ้ว่าแม่นเด่นเอายาหากไม้มานำที่เสนอ
จ้า
สวัสดีครับโอ้ หาลุงมาคุณพัดลมครับพี่น้องอ่ะยานฮ้อนครับ มากินน้ำกินตามาเหมือนไปครับนี่ บ่ โอ้ว่าแม่จอดเติมน้ำมันอยู่อีกหาขั้นสันดอกว่า <laughs> ไปเป็นนางเซามีแห้งจะข้าวเกิน
น้อย
สวัสดีค่ะ สาวโคกหนองนาเด้อจ้ามื้อนี้มาเยี่ยมชมช่องอิสานบ้านดงน้อยจ้ามากินข้าวปุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
ให้คุณครูตักมื้อนี้
แกงไก่แซ่บๆจ้า
เป็นเพื่อนแม่วันศิลป์ได้พี่น้องโอ้ยอยากอ้างเนาะโมเป็นครู
อยากอ้าง
ถามแนวผู้สวดนะว่าสวดก็ว่า
<laughs> บ่โสดดอก
ตอนนี้โสดอยู่ค่ะ
แน่
แน่
โอ้ยจักหน่อยเขามาก็เซาโสด
<laughs>
<laughs> อ้ายเราว่าเซาโสด
บ่เล่นซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยยามตามข้าวไว้ซั่นล่ะ
เอา
ครั้งแรกเด้อจ้าที่
เป็นได
มาเยี่ยมหมู่จ้า
อยู่ใกล้ๆกันเด้พี่น้องแต่ว่าหั้งบ่ได้ไปได้มาหน้าที่การงานเนาะ เอาโทรหากันเอาก็ได้ดอกเฮา
แล้วก็ห้องคนปรากฏใส่หม้อหนึ่งก็ได้
ครูก็มาเก็บเห็ดเด้พี่น้องนี่
ปีนี้บ่ได้ไปเลยจ้า
ปีนี้บ่ได้ไป
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า มีหยังแหน่มื้อนี้เฮา
เอามาเอามาไอ้ปุ้ย
เดี๋ยวซอยจุพร้อมเลยมื้อนี้
มีซอยจุ
อุ้ยเบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง
มาจ้ามีหอยซอยจุ
เอ้ยเถียงหน้าเปิดประทุน
พี่น้องเอ้ย
แดดจักหน่อย
ขอบคุณพร้อม
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิ่งแน่เอ้ยผักนางห้างหญ้าเฮา
มาเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้ครับ กอกสองกอกสามครับพี่น้อง
หลายอันหลายอย่าง
ขอบคุณ
กินบักลานน
น้ำยาไก่
เอาเลย ไอ้นี่ใส่ซอยจุ ใส่จุเลย
ซอยจุ
ซอยจุ
มามามา
เอาซีมเฮาเอ้ยมาเด้อพี่น้อง
แซ่บจ้า
พี่ได้เฮาสู้
เอาผัก
บัดนี้สิเอา
ของนนเอาผัก
น้ำยาไก่บาทได้
ยาไก่บ้าน โอ้เอาสักสองจืดกันนะ
เอาเลย
จืดเบิ่ง มีโอกาสได้มาเรียน บ้านเบ้าปุ้ย จักกินจูจักกินขนมจีนโอ้ยแนวกินมื้อบ่อยาก ไงทงหน้า
มาพี่น้องมา
มาเด้อค่ะบรรยากาศก็ดีมากินกาแซ่บ
เถียงหน้าเปิดประทุนอย่างดี บ่ฮ้อนดอกเนาะนนเนาะ
น้ำยาไก่บ้าน
ฮ้อนบ่ล่ะ
เมืองแท่งไอ้จิ้มน้ำยา เบ้าปุ้ยเบิ่ง
ย้อนเห็ดพอใหญ่
นะ
เห็ดพอ
นี่เฮ็ดตะพอนี่
นะครับเห็ดพอไฟ
ไปเก็บโคกได้คือได้หลายจ้ะค่ะ
นี่ตะ
แม่น้ำจิ้มเบิร์ด
แก้ว
นี่แหละอิสานบ้านนามื้ออยู่เอิ้นกิน
อันนี้ไปไหม ขอบคุณมานน
บ้าครับ กินหอดหมูอยู่โรงงานที่เนี่ยเนาะเก็บที่เบาปุ๋ยกับสาวปุ๋ยไหม
มาเด้อจ้ะ
มาเด้อจ้ามาเด้อ
กินกัน แล้วพักให้แม่นะ พักกะหล่ำ
ใส่ทีเดียวอะไร ฟังนั่นละ อยู่ไหนไม่ได้ใส่ดูว่ะ ชื่อว่าแบบ
เอาอันนี้ก็ได้ เอาพูดเลยขอจบเลย
เราอยากใส่อีก
น้ำยาไก่บ้าน
ไข่แม่ไข่พี่น้องมันกำลังสิไข่แล้วจมออกจากห้างก่อน
นี่
มันเดี๋ยว
มาสร้างว่าแต่ว่าเปิด
ได้ไป ได้ไปกว่า
จักแล้ว
จริงจังได้ลูกก็ได้
เด้อพี่น้องเอ้ยสุหมองสุบอน อยากกระปุ่นแซ่บๆครับซอยจุงามๆ
ท่านได้กินอยู่
ว่าใกล้ไป
เต้ย บ่
ไก่ตลาดหรือว่ามันไก่ลาด
ไก่ ไก่ไก่บ้านนั่นล่ะแต่ว่าซื้อนำเขาเจ้า บ่แม่นไก่บักหลาดอก
ตกใจหมด ตกใจหมดเลย
ยามกินเพิ่นบ่ให้เว้าแม่นบ่
เว้าอยู่เว้าเลย
บอกว่าย่านนะพี่น้องอยากได้กินว่าปาก
ขนาดละ
มันเดินซอยจุ
อันนี้ย่างแจบที่มึง
กำลังแซ่บซอยจุสิได้ซำพ่อบ่เว้าเนี่ย
เดี๋ยวอีก จิ้ม กระปุก
กินอิหยัง
เคิร์นห้อง กินไง
เอาลงไปแสงถึงก็แสบอีก
อืม
ขนาดเป็นขนาดว่า
กินแบบไหน สดเอามีจังหวะ มากินสอน
เป็นไงป้าพัน
ฮะ
แซ่บบ่
แซ่บตัวบ่ปากบ่ตีน
<laughs>
กินแล้วกินแซ่บ
เดี๋ยวบรรลุนสร้างเครื่องในมาเล่า
ใส่ตอนหน่อยๆสดทีละสองละสาม
อืม
เนี่ย อ่ะ มันมีกางเกงขาดาบอยู่บ่เนี่ย
เพื่อ แกงนั่น
แล้วกินก็มีแต่แนวแซ่บๆจ้า
อืม
แม่สอนยังบ่แม่
น้ำไม่ไหล
เดี๋ยวอย่างไร
เอาน้ำ
กินล้างบ่ครับ
เรือ
สอน
บ่ปากบ่เว้าแล้วเด้อบัดนี้กินก่อน
สดขอบคุณ กินลาบกินก้อยเพื่อบุญแล้วเฮา
แม่น คือหยังก่อน
บ่ได้ซื้อ
บุญเดือนสี่เนาะ
พระเวทบ่
อืมบ่เวทไปร่วม
วันนี้เฮ็ดแตอนนั้นเพิ่นพร้อมบัด
กันร้อน ทีมงานครับว่าในนานปานใดเด้อพี่น้องข้ายาการงานอยู่พี่น้องเด้อ
ล้างมือเอาความ
เอาซะแล้ว
เอาจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับที่สามันน้อยครับพี่น้องดีใจ ย่างคักเลยพี่น้องคุณครูมาเยี่ยมมายามขอให้ขอหน้าครับพี่น้องโอ้ ดีใจดีใจเอาโอกาสหน้าฟ้าไม่ให้มาอีกนะเด้อเห็นเสียงหน้าท่านได้แล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวสิเอิ้นมาอีกอยู่
มาเดือนมาอีกอยู่ไม่
อาทิตย์หน้าทีมงานก็สิมาหลายกว่านี้อยู่จ้า
โอเคโอเคเอาจัดไป
มาอีก เอาไป
อลังการงานสาครับคลิปนี้ไปก่อนครับคลิปหน้ามาใหม่ครับพี่น้องโชคดีความสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ